สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฮอยรถไผมา เออ เกย โอ้ย เปื้อนจ้อย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อนี้ เป็นจั่งใด เช็ดตัว เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อนี้ ม่วนอยู่บ่ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ ว่าสิบ่จ้างเกี่ยวข้าว <laughs> อยากหัวเด้เนาะ อยากหัวเด้ <laughs> แต่เชื่อว่ามีหลายคนด่ากูแน่นอน โอ้ย ก็ว่าสิบ่จ้างหั้นแหล้ว เออ มีคนมาเกือปลาให้อยู่ซะเนาะ ก็ได้ว่าบ่มี สิมาเกือปลา โอ้ย เมื่อยเด้ <coughs> เออ แม่มึงเอ้ย แตนตอด กู ป๊าด โตฮังบักใหญ่ ท่านผู้ชม มึงต้องเจอกู มันมาเฮ็ดฮังแต่เหิงบ่ได้วะ แตนตอดหลังตีน ว่าสิบ่จ้าง พัดได้จ้างพี่น้องเอ้ย เขาเว้ากอกหูอยู่เนาะ กอกหูซ้ายหูขวาอยู่ แตน แตน เว้ากอกหู กอกหูซ้ายหูขวาอยู่ <sighs> เขาก็อยากได้อันค่าแรงเต็มวันหั้นแหละพี่น้อง <coughs> เฮาก็ให้ซุมเพิ่น 120 บาท คนละ 120 บาทพี่น้อง หลายคนก็จ้างนะ จ้างนะ สิลงต่อนาเจ้าเนาะ ลงเกี่ยวนาเจ้าเนาะ <laughs> คือเว้าบ่แล้วบ่เลิกแท้ว่า กูสิเอา คันสิเอาเบิด มันสิโพดเด้อนี่ว่าตั้ง 50 60 กว่าคน อะ กูเจ็บเด้พี่น้อง บัดนี้แตนตอดเจ็บเด้ เหลือแต่ข้าวเจ้าบัดเนาะ กับตอนนี้ยังบ่ทันสุก ยังอีกหลายมื้อเติบอยู่ดอก ประมาณพ่อน้องเทนมาพุ้นแหละจั่งสิได้เกี่ยวบัด มึงกล้าตอดกูได้จั่งใดบ่ หึ มึงนี่จั่งซ่างบ่เบิ่ง มึงเป็นสัตว์นะ เป็นเพียงแค่สัตว์ กล้ามาทำร้ายมนุษย์อย่างกูได้ยังไง หือ เถิงบ่วะ โอเค เถิง จัดการมันก่อน <coughs> เกี่ยวแล้ว แล้วก็แล้วไปซะพี่น้องเอ้ย มด มันเป็นแค่มดนะ นี่นะพี่น้อง บ่จ้างเขาเบิดไป 4000 กว่าบาท เลี้ยงน้ำเย็นๆ อีก เลี้ยงกะแล่มอีก ป้อยเขาอยู่เบิดมื้อแล้วก็เลี้ยงเขา ป้อยเขาก็ป้อยแต่คนที่แบบว่าญาติพี่น้องเฮาหั้นแหละ แต่เฮาก็เว้าให้เขาตื่นโต <laughs> แต่คนที่บ่แม่นญาติเนี่ยเขาก็สิตื่นโต บางคนเขาก็สิซังเฮาแหละ พี่น้อง ข้อยสิให้ซุมเจ้าเบิ่งฮังแตนพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดแต่เหิงนะ จนฮังบักใหญ่ซะแล้ว กล้าทำร้ายกูได้ยังไง ฮะ อีแตนชั้นต่ำ ฮะ มึงกล้าทำร้ายกูได้ยังไง นี่มันที่ของกู นี่ไง ตกเรียบร้อยจ้า รังของมึง ต่อไปมันก็จะเป็นอาหารปลา แล้วกูจะไปเอาโทรศัพท์กูได้ยังไงล่ะทีนี้ ฮะ ลงไปเป็นอาหารปลา จบนะ มึงทำกูก่อนนะ แตนตอด เหลือแต่ข้าวเจ้า บัดนี้เฮือนเฮานะ ครอบครัวเฮามักกินแต่ข้าวเจ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> สาเหตุที่มักบ่ อาจเป็นเพราะอันอึดข้าวพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ยังน้อยนะ เฮาอึดข้าว นาตรงนี้ก็เป็นพูดของลุงได้นี่นะ เฒ่าแม่เพิ่นก็ซื้อเอา ซื้อเอาก็บ่แพงเนาะ แต่สมัยตะกี้ เอางัวเอาควายแลกก็ได้หั้นเด้ เงินเล็กๆน้อยๆก็ได้ ก็บ่หลายหั้นน่ะ ซื้อ เฒ่าแม่เพิ่นซื้อ นาตัวนี้นะ นี่ เขตบริเวณฮ้านเฮานี่นะ นี่ขึ้นมานี่ แม่เป็นคนซื้อจากลุง แล้วก็เซิ่งป่าลงไปนี่ ล้อมลงไปนี่ ก็แม่น้องเทนซื้อ เป็นนาของป้านะก็ได้ ส่วนมูลมังสังขยาของเฒ่าแม่ เฉพาะส่วนตัวเพิ่นน่ะ แต่หน้าเถียงลงไปหั้นแหละ มีแต่แค่นั้น บ่ได้หลวงหลายดอกพี่น้อง อันนี้แม่ลาวซื้อดอก จั่งว่าได้หลายมานะ ซื้อก็ตอนซื้อเฮาเกิดได้ บ่แม่นว่าเฮายังบ่ทันเกิดนะ มันสิตอดกูอีกบ่วะ เข้าไปนะ สันดานแตน เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อน กูสิเข้าไปจัดการสู ว่าสิบ่จ้างเกี่ยวข้าว ผัดเบิดไป 4000 กว่าบาท ตาหัวเนาะ <laughs> แก้วน้ำไปแล้ววะ <coughs> จนเมื่อยปากคุมงานเขานะพี่น้องเอ้ย จนเมื่อยปาก แต่ก็ม่วนดีนะ หลายคนบ่ฮู้จักเฮา เขาก็สิมองว่า เออ เว้าเป็น จ่มเป็น ตีเป็น บ่ตีบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เฮาจ้าง เฮาเอาเงินจ้างได้ เพราะว่าต้องเฮ็ดให้เฮาดีๆ ถ้าเฮ็ดบ่ดีนี่คือจบเลยนะเธอ ว่าจะไม่จ้างเกี่ยวข้าว แต่เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าเฮาบ่เว้า เขาเจ้าก็เฮ็ดไปทั่วทีปอีหลีใด มันต้องเว้าเนาะ บ่แม่นว่า เออ เว้าแล้วเว้า บ่แม่นหมายความว่าเว้าเป็นดอก เจ้าต้องฮู้จักเว้าเนาะ คนนี่ไปเกรงใจหลายก็บ่ดี ไผเพิ่นเอาเขียดขึ้นมาเสียบไว้ในนี้บ่ หึ ไผเอาเขียดขึ้นมาเสียบในนี้ นกบ่ นกบ่ว่าเอาขึ้นมาเสียบ บางคนเขาเอิ้นว่าปอบเด้นี่ ปอบมันเอาขึ้นมาเสียบไว้ ห้อยเขียดไว้ตามมันนี่ <coughs> เฮาเป็นคนจ้าง เฮามีสิทธิ์เว้าอยู่แล้วพี่น้อง เฮาก็ต้องบอกเขา เขาก็บ่ว่าดอกต่อหน้านะ แต่ว่าเขาสิไปเว้าลับหลัง เว้าลับหลังก็ซ่างเขาดอก เขาออกไปจากพื้นที่ของเฮาเลย เขาก็มีสิทธิ์เว้าคือกัน เขาก็ได้ ใช่ไหม ต่างคนต่างมีสิทธิ์เว้า สิเข้าไปจัดการแตนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าสุดไปแล้วมื้อนี้นะ พอแล้วจากงานแล้วก็เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยตอนนี้นะ 4-5 โมง เพลีย ใส่พลังหลายโพด เดตีนเข้าไปได้จังหวะตอดป๊าบโลด แม่งเอ้ย เจ้าว่ายังมีอีกบ่จัก หาส่องอีกก่อนเด้อ นอนไปนอนมาไปสิเอาหัวกูอีกซะ น้องเอ้ย